อืมพี่ผมเปิดให้เลย
เฮ้ยหอตุดาวอ่ะ นี่เราจะเปิดศึกกับหอตุดาวเลยเหรอ ชูเพื่อนดิน้องไม่ชูเพื่อนอ่ะ
อ๋อไม่สำคัญพี่
เฮ้ย โซดาโซดาบาง อะไรคือโซดาบางวะเพื่อน อ้าวกดกดกดกูทำไมกูไม่ได้พูดว่ามึงไม่ตอบกันน่ะ โอ้เสียใจว่ะนายกดกดเราทำไมเราเป็นคนบอกให้ไปชุบนาย ได้นะได้นะ
หมดตี้เลยพี่
ตายเลยเหรอโอเค
ผมมีสองร้อยอ่ะ
โอ้พี่มีห้าร้อย นายขอโทษเราเลยถ้านายไม่ขอโทษเราไม่นายไม่ขอโทษเราเราไม่ชุบนะนายกดกดให้เราอ่ะ ไม่เอาไม่เอาปรบมือครับเอาคำขอโทษครับ
เออนายกดโกรธทำไม เปิดไม้ดีนะเอ้ย
นายไม่เปิดไมค์เราไม่เราไม่เราไม่ชุบนายหรอก
ทำไมนายไม่เปิดไม้
ถ้านายไม่เปิดไมค์บอกว่าขอโทษเราจะไม่เราจะไม่ชุบนาย นายมากดโกรธให้เราทำไมก็ไม่รู้เราอยากจะชุบนายแต่นายกดโกรธเฉยเลย เสียใจนะเนี่ย อ่าสรุปสรุปนายไม่กดไม่นายไม่ขอโทษเราด้วยว่ะเสียใจว่ะเฮ้ย
ยัง
ออกเลย <laughs> เพื่อนแม่งออกเลยโอ้ย
เงียบอยู่
อะไรครับเนี่ยคือขอโทษไม่เป็นแต่แบบกดกดเป็นเหรอวะโอ้เสียใจว่ะ นะเดี๋ยวพี่ไปเปิดตาล่าหาผู้โชคดีดีกว่า เฮ้ย ฮิตเชนเนี่ยจะจะแจ็คเชน บี เอ็กซ์ เอช เอ็กซ์ เค ที เฮ้ยวงฟ้านี่หว่ามันกลับมาวงฟ้าใหม่ จัดการมันดิ
โอ้น่าเสียงเท้าน่าจะสองสามตัวเลยพี่ใต้บ้านอ่ะ เอาแล
อุ้ย้
วไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย สวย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 
อุ้ยเม็ดเดียวเลย
เออร้อยเก้าสิบหกอะเมื่อกี้
ตรงตู้พี่
อุ้ยพี่นั่งไม่ถนัดเลยวะเนี่ยพี่พี่พันดาก่อนน้อง ไอตัวตาล่าเพิ่งเดินเข้ามาเนี่ยเด็ด ไม่ไม่ตาย อ้าว
Double kill. Triple kill.
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อุ้ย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 
อ้าวยิงไม่โดนเลยน้อง แป๊บนึงดันแม่งเลยอุ้ยอุ้ยโอ้ยิงได้ยังไงวะน่ะ
โชคดีพี่ผมพันยากัน
อันตราย ตัวนี้อันตรายพี่กพันยาอยู่น้องแป๊บนึง ใจเย็นนะเธอ มันอยู่หลังกองฟางน้องยิงใส่รถไถทำไมวะ ไปไหนละ
มันวิ่งหนีแล้วพี่ หลังบ้านไม้
อ๋อเห็นละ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 
ไปนู่นแล้ว
โดนมันต้องโดนมันต้องโดน อ่า ฝันดีครับเธอ
ไอวอ
แองแปด เอ เค แดงแปด นี่ เอ เค ในตำนาน
สวย
สรุปเดดบูว่า เอ เค กระบอกไหนมันเป็นมา skin แรกเนี่ย skin สีเขียวปะใช่สีเขียวไหม
Quadra kill.
โอ้โห ไม่รู้เลยว่ะพี่
ฮะไม่รู้เลยเหรอ ฮะอ่ะดูเนี่ยมาดู skin ที่พี่ถือเนี่ยกับ
<laughs> ใช่
skin มังกรสีขาวอันไหนมาก่อนกันเองมาดูดิ
ผมว่าน่าจะมังกรขาวป่ะพี่
มังกรขาวเหรอ
ไม่แน่ใจ
เดดบูบอกว่ามังกรขาวคนดูพี่บอกตัวสีเขียวตัวนี้อีกคนนึงบอกว่าตัวสีเหลืองอีกคนนึงบอกตัวสีทองไม่รู้จะเชื่อใครเลยไม่รู้ว่า skin ไหนมาแรกเนี่ยดูเนี่ย skin เนี่ยเดี๋ยวดู
อ๋อ
รู้ปะรู้จักปะเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน
ไอ้ skin นี้มันมาจากไอ้ไอ้บัตรที่แบบเราสุ่มของซ้ำป่ะพี่ใช่ไหมสีเขียวนี้อ่ะ
ไม่แน่ใจว่ะ บับเบิ้ลบีมาก่อนเหรออ่ะ
อืม
เห็นไหมบางคนก็บอกสีเหลืองมาก่อน
Hitless mission accepted.
เฮ้ยเด็ดเด็ดเด็ด
ลวง
เอาเดี๋ยวได้แล้วเหรอหน้าพี่มีน้อง มันฟาร์มขออยู่ว่ะ
อยู่บ้านฟาร์ม
เรียบร้อยหัวแตกล่วงหนึ่ง
สวยพี่
เพื่อก็โดนมาน้องเพื่อก็โดน
สองตัวพี่มันอยู่บ้านฟาร์มนู้นเลย
สองตัวในบ้านฟาร์มโอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใช่
เลือดลดนะอันนี้คือตัวไหนยิงเนี่ยน้อง
เนี่ยมันเนี่ยมันขับรถมาเนี่ยพี่ อืมอัดแม่งไปเลย
ดาวด้วยกันเหรอ
<laughs> ใช่พี่ดาว
โอเคโอเคโอเคดาวสามรวมถึงตัวเองใช่ไหมดาวสามอ่ะ
ดาวสาม ใช่พี่
ชุบได้ปะวะเอ้ยมันกดชุบไม่ได้
ชุบเลยพี่ชุบเลยจะตายแล้ว
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วเมื่อกี้กดพี่กดไม่ติดมันมามันมามาเพื่อนมาเพื่อนมา
อืม <laughs>
เอ อ เอ้าพี่ไม่ได้คิวเหรอ อะไรวะ
ได้ดิพี่
เอาได้เหรอโอเคโอเคมันมาอีกมาอีกน้องหลังหลังบ้านหินหลังบ้านหิน
เออพี่น่าจะได้นะ เอาเลยพี่เอาเลย
ไปไหนแล้ววะ นี่เหรอ เฮ้ยเมื่อกี้มันวิ่งมานะวิ่งกลับเลยอ่ะน่าไปชุบตู้แน่เลยดูทรง ไปนะครับเฮ้ยตะวงชวนที่แรงนั่นแหละเฮ้ยแต่มีบิ๊กฟุตพอดีเลยว่ะเย็ดเคอยากกะตีเอ็มเสกไม่รอ ไปไปเข้าวงน้อง ชุบเพื่อนได้ปะวะ ต้องไปชุบตู้กลางว่ะเพื่อนรอก่อนนะเพื่อนนะ ชุบตู้นอกไม่น่าไหวเลยครับวงแรงจัด
ข้างหน้ามีไอวอลด้วยพี่
อุ้ยหลังไอวอลมีคนหลังไอวอลมีคนชนเลยชนเลยชนเลย เอาแม่งเลยเอ้ยไม่จะดีดไม่จะดีด โดนปะ มันดีดไปแล้ว
มันมันมันลอยไปอ่ะพี่ เฮ้ยนอกวงใกล้ๆเรามีนะพี่
อุ้ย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  เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ซ้ายมือซ้ายมือ
ซ้ายมือนอกวงเหรอ
นี่ไงพี่ใกล้ๆเลยตรงหินนะ
อ๋อต่อหน้าเลยนี่หว่า
ใช่ เอ้ยเจ็ดสิบห้า
พี่มาเคลียร์ตัวนี้ก่อนไปไหนแล้วไม่รู้อะ เด็ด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 หามาตรงพี่หน่อยน้อง ดาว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 
น็อก สวยพี่
หลังหินอยู่ตรงยังอยู่ใช่ไหม
อยู่ครับ
โอเค ตั้งให้บอลไว้ก่อนเดี๋ยวโดนลัด ห่วง ตัวนี้ห่วงกิวอ่าเดี๋ยวพี่เองนะตัวเนี้ย
Page.
ชิบหายละเดทไม่ไอเดทรีบจังวะน้อง
เออ เจ็บแล้วพี่เจ็บแล้ว เจ็บแล้วพี่ร้อยกว่าเลยพี่ พี่ไหวอยู่แล้วระดับซีอยู่ เออ
โอ้โห มึงนี่นะ อ่ะเอาไปจบไอ้เหี้ยจบจบ
สวย
วิ่ง มันลากเพื่อนกูไปด้วย พันยาก่อนพันยาก่อน ชึบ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 
ปีจัด
ชึบเฮ้ย
โมโคตรแรงอ่ะ
จะตาย มาเดี๋ยวพี่ไปชุบให้แล้วกัน ขับรถไปเลยครับเล่นเลยเหรอ
เล่นเลยพี่ โชว์เลย
สิบสามคนเลยนะ
ดูก็ได้พี่ทั้งนั้นอ่ะ
เพื่อนได้คิวยังอ่ะเพื่อนพี่เต้พี่เต้พี่เต้ได้คิวยังเพื่อน
แต่ผมว่าพี่ไหวอยู่นะ
ต้องลงนะรถคันนี้มันโดนล็อกเป้าได้นะครับไม่สามารถหลบได้คันนี้
ปกติอะวงนี้ผมโดนแบบว่าสี่สิบหนึ่งอะพี่ผมไหว
เจ็ดเคเองก็เก่งเกิน
เพราะว่าผมลอยอยู่บนฟ้า
โอ้โหลัดไม่ได้ด้วยอะไรวะ ปืนกูบั๊กแล้วยังไงเนี่ยยิงไปโคตรเยอะ อุตส่าห์ไม่ยิงตัวยืนเลยนะเมื่อกี้หวังล้าตัวล้มล้วนๆนะครับ ไหน มุดคอมาก่อนแล้วกัน มุดคอมาก่อนเอาระเบิดเช็คเนาะน้องเนาะพี่ว่าในบ้านมีว่ะ บึ้ม
อือหือ
วิโดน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 
มันอยู่ซ้ายนี่พี่
อยู่ซ้ายใช่ใช่พี่เช็คขวาเฉย เรียบร้อยครับผมไม่ไม่เลยทีเดียวเกียม
สวย สวยงามสวยงาม
มีคนอีกป่ะมีคนอีกป่ะ
มีอยู่ฝั่งข้ามถนนพี่
เหลือเจ็ดคน อ๋อมันยิงกันอยู่
นั่นไง นั่งโง่ๆเลยพี่
โอ้ยโอ้ยว่าจะเต็ดหยอมาซะหน่อยแม่งเอ้ยใครมายิงวะ พี่ว่าเราพี่ว่าเราได้เปรียบนะมันมันมันจะยิงกันก่อนเราจะแบบเรารอวิ่งทีหลังเนาะโอเคโอเคมีโดนป่ะพี่มีโดนป่ะเอ้ยพี่มีโดนอยู่ ปล่อยโดนเช็คก่อนปล่อยโดนเช็คก่อน อ่าสองโดนไปเลยครับ ซ้ายไกลวิ่งเดี๋ยวพี่เอาตัวตัวนี้ก่อนพี่เอาตัวนี้ตัวนี้ หืม โดนลัดอีกเปล่า
Killing spree.
ชัยนาทแพลวอ่ะ เฮียตัวนี้มาเฉยเลย มึงมาจากไหนเนี่ย จะมาเซ็ตหยอกกูเหรอ เฮ้ยมันหนีว่ะเดช
หนึ่งหนึ่งหนึ่งพี่
มันหวั่นนะตอนแรกมันตอนแรกมันจะชาร์จพี่แต่มันหวั่นนะ
ใช่มันรู้มือพี่
เอาเดี๋ยวกูมาจองที่ไว้เลยอ่ะกูจองไว้เลยอ่ะมา
กำระเบิดอ่ะ
อ้าววิ่งไปเหยียบกับระเบิดตายเฉยเลยเขาก็ปาให้มึงดูมึงก็วิ่งไปเหยียบ
โอ้ยมา
อุ้ย one shot เหรออ่าได้ดิครับน้องมา
อุ้ย ทุบตัวเองครับจังหวะนี้ยังไงดี
อืม
Killing spree.
โอ้โห
อ้าวเขาเรียกว่ามันเหนือชั้นอะนะ เอ เค เรา เอ เค เขียวก่ำๆ